ค่ะวันนี้แม่แกะของสิ่งที่ทำให้คุณแม่กันนะคะ อันนี้ของไม่บอกนะคะว่าของใครดูจากลายมือก็ดูออกนะคะ
เหลืองแก้ว
ของ
กล่อง
มันจะบอ
ดู
สี
กว่าของใคร
ออกไหม
อันนี้ของนาวี
อุ้ยไอของดวีอันนี้ของหนูเอาอันไหนก่อนอันนี้ก่อน อยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหน
มีตัว secret ด้วย
อยากได้ไหน secret โอเคแกะเลย เอ้า มันมีการ์ดด้วยนะ แล้วมันมีของแถมด้วย ของแถม ของแถมมิสคุชี่วาย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร การ์ดล่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรโมนาฟ้าใส
อืม
คืออะไร นี่ไง
Secret
อ่าตัว
Secret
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 ไม่เป็นไร
ขอดาตามบดาของแม่แก
ฮะ ไม่เป็นไร
นายรู้ว่าได้ตัวอะไร
การ์ดการ์ดการ์ดอยากได้ตัว อยากได้ตัวไหนแม่แม่
คุณ คุณแม่ได้อยากได้ตัว secret กับ
แม่อยากได้ตัวไหน secret
อันนี้คือลุง
โอเค โอเค
secret คือลุง
โอเค ใช่
คุณแม่ได้ secret แน่นอนนายรู้
เฮ้ยบอกแม่ทำไมล่ะ แกะเลยฉีกเลยฉีกเลยเอ้านั่นนะ H R เออเฮ้ยฟองมันปิดอยู่น่ะ
โอ้
นี่ไง
อืมสีลง
มีการ์ดด้วยนะ
อืม
ดูการ์ดไหม มีการ์ด
คุณแม่ไอติมคือ secret
อืม
ไอติมมีคือ secret
ดาไปล้างจมูกเยอะๆนะวันเนี้ย
บ๊ายบาย